ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit เหมือนเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เสมอมานะคะ อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงคุณ โดยตรง ถือซะว่าเข้ามารับฟังพลังงานบวกๆดีๆไปนะคะ อันไหนที่เครียดก็ทิ้งมันไปเนาะ โอเค วันนี้เรามีแรนดอมนะคะ เขารอคุณเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ ความรัก ระหว่างคุณและเขา สามถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกร The World ดูได้ ดินน้ำลมไฟสี่ธาตุเลยนะคะ ไพ่สี่ถ้วย พลัง ธาตุน้ำขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ไพ่ อัศวินเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกร เจ็ดเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกร ว้าวไพ่การเงินขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ พลังงานธาตุดินขึ้นมาเยอะมี เยอะมากๆ แสดงว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นคู่กันที่ ส่งเสริมสนับสนุนกันอยู่ด้วยกันแล้ว ช่วยกันทำมาหากินแล้วช่วยกันสนับสนุนเงินทอง เยอะมากๆนะคะ มันมีพลังงานสามถ้วย มันก็เป็นพลังงานเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ คือ คุณลองสองคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันมากนะ อาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ได้มาพบได้มาเจอกันนะคะ The World เขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนากับคุณนะคะ คนละเชื้อชาติกันเนาะ มันไม่ได้ เชื้อชาติเดียวกันนะคะ สี่ถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ เคยอกหักผิดหวังด้านความรักมานะคะ และเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะบ้างาน ชอบทำงาน มีความรับผิดชอบสูง มีการทำงานในหัวเขานะมีเกี่ยวกับทำงานชอบสร้างฐานะนะคะ คือเขา หยิบจับอะไรก็จะเป็นงานเป็นเงินหมด เป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ขยันมุ่งมั่นที่จะ ศึกษาหาความรู้นะคะ The Magician เขาเป็นคนที่ อย่างที่เราบอกเห็นไหมเก่ง ทำอาจจะมีหลายอาชีพนะคะ คนคนเดียวนี้อาจจะมีหลายธุรกิจก็ได้นะ เป็นคนที่ติดต่อสื่อสารอาจจะเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ทำงานด้านโลกออนไลน์ด้วย แล้วก็มีงานประจำ เป็นคนที่ชอบทำงาน ทำมาหากิน หาเงินเก่งว่างั้นเถอะ สามดาบนะคะ เนี่ย ตอนนี้ระหว่างคุณและเขานะ่ะได้มีการตัดจบกันไปนะ มันมีไพ่สามดาบขึ้นมา อาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา นะคะ ได้มีการตัดจบกันไป ราชา คทานะคะ แต่เขาก็ยังมีความ รักความผูกพันกับคุณ ยังมี passion กับคุณนะ ถึงจะมีการติดต่อสื่อสารหรือเขาอาจจะเดินทางบ่อย ไม่ค่อยได้อยู่เป็นกับที่นะคะ แต่เขาก็ยังมี passion ต่อคุณ ยังซื่อสัตย์ต่อคุณนะ ยังไม่ได้ว่าที่จะแบบเลิกกับคุณนะคะ ถึงจะมีบุคคลเข้ามาแทรก แต่เขาก็ไม่ได้ทำลายกำแพงระหว่างคนสองคนได้เนาะ ราชาเหรียญเห็นไหมคะ พูด ไพ่ก็เล่าได้ต่อเนื่องกัน เขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคงนะ ราชาเหรียญนี่เป็นคนอาจจะ คือการกระทำมากกว่าคำพูด เขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่ ถ้าเขา รักใครแล้วเขารักจริง อาจจะ แสดงออกช้า ไม่ให้คุณได้รับทราบรับรู้ก็ได้ แต่ในใจเขาอะนะ เขารักคุณมากนะ เป็นห่วงคิดถึงคุณ รอคุณให้คุณเหมือนเดิม ถ้ามีการเข้าใจกันผิดนะคะ เนี่ย Knight of Wands คือเขาอยากกลับมา อาจจะมีการเข้าใจกันผิดระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะ ตัดจบกันไป เข้าใจกันผิดนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่มีคนมายุยงให้คุณแตกแยกกัน หรือกรณีใดๆก็แล้วแต่นะเขาอยากกลับมาสานความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณสองคน เห็นไหมคะ เหมือนคนคนนี้ยืน วาดภาพ เขายังไม่เคยลืมอดีต ในระหว่างความรักระหว่างคุณและเขาที่เคยมีให้กันมานะคะ ความดีๆ ที่เคยมีให้กันเสมอมา เขาไม่เคยจะลืมนะคะ หรือถ้าคุณเคย อยู่ด้วยกันมาแล้วแยกกันไป เพราะมีบุคคลที่สามเข้ามา ตอนนี้เขาก็สำนึกตัวตนของเขาได้ เขาก็อยู่ตัวคนเดียวนะ ตอนนี้ เขาก็อยากจะกลับมาหาคุณ อยากกลับมาให้ ความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนเดิม เหมือนที่เคยเป็นมานะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาขอโอกาสให้คุณให้อภัย ในกรณีที่เขาเคยทำตัวไม่น่ารักกับคุณ เป็นคนไม่ดี เอาบุคคลที่สามเข้ามานะคะ เขาอยากกลับมาขอโอกาสให้คุณให้อภัยเขา อยากมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อันนี้ในกรณีที่เขาดึงบุคคลที่สามเข้ามาเนาะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมเห็นไหมคะ อันนี้เป็นไพ่Justice นะคะ กลับมาให้ความยุติธรรม ถ้าเคยทำตัวไม่ดี ไพ่มันมีไพ่สามดาบขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือ Justice เนี่ย จะกลับมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ ถ้าเอาบุคคลที่สามเขาก็จะตัด คือมันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอะนะ เขาก็ต้องรอให้คุณให้อภัยนะคะ เพราะเขารู้ตัวว่าเขาทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณนะคะ จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ให้เหมือนเดิม อัศวินถ้วย จะกลับมาในเร็ววัน ใจเขาร้อนเหมือนม้าเนี่ย เหมือนอัศวินขี่ม้า เอาถ้วยมามอบให้ เอาความรักความอ่อนโยนมามอบให้คุณ จากคนที่เคยทำตัวไม่ดีก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะทำทุกกรณีแหละ ไม่ว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณน่ะ เขาจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง The Lover เห็นไหมคะ เขามีความรักความลุ่มหลงต่อคุณนะ ไม่เคยลืมเลือนเลย ความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีให้กันมาอดีต ถึงจะผ่านไปยาวนานแค่ไหน เขาก็ยังตกหลุมรักคุณได้ทุกเมื่อ ตราบใดที่เขาคิดถึงคุณ เขาก็จะเห็นแต่หน้าคุณ นึกถึงแต่คุณ นึกถึงเรื่องราวระหว่างคุณและเขา สองเหรียญ มันเป็นไพ่สองเหรียญ Infinity เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ ยังไม่ได้ออกไปจากชีวิตคุณนะ ถึงตัวไกล แต่ใจเขาก็ยังอยู่ใกล้ เขาก็พยายามที่จะสืบส่องคุณทุกด้านทุกกรณีที่สามารถทำได้ คุณคิดว่าเขาตัดจบไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้ไปไหน The High Priestess เนี่ย คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เขาก็ยังลุ่มหลงต่อคุณเหมือนเดิม ยังไม่สามารถตัดอกตัดใจจากคุณได้ ไม่มีใครดีและเพียบพร้อมเท่ากับคุณนะคะ The Strength คนคนนี้นะ เป็นคนค่อนข้างมีอีโก้ มีตัวตน อัตราตัวตนสูง ไม่เคยยอมใครนะ แต่เขาจะยอมคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ยอมไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขาก็ยอม เขารู้ตัวดีว่าเขาทำผิดกับคุณมากมายในอดีตที่ผ่านมานะ เขาจะยอมลดอีโก้ ยอมมาขอโทษคุณ ราชินีเหรียญ ขอโทษค่ะ ราชินีถ้วย จะเอาความรักมามอบให้คุณเป็นความรักความอ่อนโยนนะคะ จากคนแข็ง จากเป็นคนที่แข็งทำอะไรตัดสินใจใจร้อน เอาอารมณ์เป็นตัวเองเป็นที่ตั้ง ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ มีความรักโรแมนติกอ่อนหวาน คือเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ยอมรับผิดจำนนในการกระทำที่ตนเองทำเอาไว้ ราชินีเหรียญเห็นไหมคะไพ่ ขึ้นมาเหรียญเหรียญเหรียญแล้วก็ถ้วยถ้วยเยอะมากๆสำหรับนี้มันไม่มีความบังเอิญนะคะคุณสองคนน่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ที่สนับสนุนกันนะเป็นคู่ที่ส่งเสริมของกันและกัน ราชินีเหรียญก็เป็นคนที่รักใครรักจริงรักมั่นคง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนรักนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ พูดจริงทำจริงอาจจะช้า คิดอะไรรู้สึกยังไงอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกออกไปแต่ก็เป็นคนที่มีความรักมั่นคงอันนี้คือเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะคะจากคนที่มีอีโก้สูงเนาะ กลายเป็นคนที่ ดีขึ้นอัศวินดาบตอนนี้จิตใจเขาเล่าร้อนมากอยากกลับมาหาคุณภายในเร็ววัน คิดถึงคุณมากอยากกลับมาหาคุณรักคุณมากที่สุด เนี่ยมันเป็นไพ่อัศวินถือคทา นะคะมีการเริ่มต้นใหม่อยากมาขอโอกาสยังมี passion ต่อคุณมากมายอยากมาขอโอกาส ให้คุณกับเขาได้ไปต่ออย่าตัดจบกับเขาอย่าใจดำกับเขานักเลยเขารู้ที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีอาจจะดึงบุคคลที่สามเข้ามา หรือเขาอาจจะทดสอบจิตใจคุณแอบไปคุยกับ ใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณโมโหคุณโกรธคุณก็เลยตัดจบกับเขาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็คิดว่าเขาแน่เขาคิดว่าคุณไปเขาก็ไม่สนใจ เขาก็คงหาคนใหม่ได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นะคะดูแล้วมันไม่มีใครรักเขาจริง เขาก็ต้องจำนนกลับมาหาคุณ The Wheel of Fortune เห็นไหมคะมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะต้องหมุนเวียนกลับมานะ ไม่ว่าจะตัดจบตัดห่างกันไปนานแค่ไหนถ้ามันไม่สามารถตัดกันได้มันก็ต้องกลับมาถ้าเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะคะอย่างที่เราบอกคุณสองคนเป็นคู่ที่สมพงษ์กันมากนะส่งเสริมด้านการงานการเงินกันถ้ากลับมาครั้งนี้เขาจะมอบความรักที่มั่นคงให้คุณเป็นความรักที่อ่อนโยนซื่อสัตย์ซื่อตรง รักเดียวใจเดียว รักมั่นคงนะคะเพราะมันเป็นไพ่ ที่ออกมาสวยนะที่เราดูแล้วเนี่ยเป็นพรหมลิขิตด้วยที่ให้คุณและเขามาพบมาเจอกันมันไม่ได้เป็นความบังเอิญ อาจจะเป็นข้อทดสอบแห่งจักรวาลก็ได้ว่าคุณสองคนน่ะจะรักกันมากแค่ไหน ให้บุคคลเข้ามาแทรก แต่ก็ไม่สามารถ ตัดคุณสองคนแยกออกจากกันได้ Queen of Wands ราชินีคทาเห็นไหมคะ ยังมี passion ยังรอความหวังรอโอกาสที่จะกลับมาพบกลับมาหากัน ไพ่สองดาบเห็นไหมคะ ก็จะต้องมีการตัดสินใจนะคะ จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคในความรักสองดาบใบนี้ ดูแล้วผู้หญิงสองคนนี้เหมือนยืนคุยกันจับมือคือ ข้างล่างจะมีเหมือนว่ามีมีดดาบอะเห็นไหมคะ แต่เขาก็ไม่กลัวเขาก็จะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะผ่านพ้นไปด้วยกัน The Hierophant เป็นไพ่พระนะคะ คือเขารอให้คุณให้อภัย รอให้คุณให้โอกาส ถ้าเขาเคยกระทำความผิดกับคุณไว้ รอให้คุณปลดปล่อย เขา ปลดปล่อยความรู้สึกความนึกคิดที่ไม่ดี ทิ้งมันไปนะคะ สามเหรียญนะคะ บุคคลคนนี้ตอนนี้เขารอดูโอกาสว่าจะหาวิธีใดที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะเข้ามาด้านเพื่อนด้านญาติหรือด้านคนรู้จักคุณก็ได้นะคะ ไพ่แปดคทาเห็นไหมคะ มันมีการไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้นะไพ่เล่าเรื่องได้ต่อเนื่อง นะ มันไม่ได้ตัดจบตัดใจกันไปได้ง่าย ๆนะคะ ไงเขาก็จะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ไพ่ห้าคทาแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเคยทะเลาะกัน อาจจะทะเลาะด้านคำพูด หรืออาจจะเข้าใจกันผิด ในกรณีใดๆก็แล้วแต่นะ แต่มันจะมีการ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องกลับมาเคลียร์กัน เขารอให้คุณให้โอกาสและให้อภัยเขา ราชินีดาบนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเกรงใจคุณ คุณอาจจะ คือดุอะ เขาอาจจะคิดว่าถ้าเขามานะ ให้โอกาสเขาหน่อยอย่าดุกับเขานักเลย เขารู้ตัวดีว่าเขาทำไม่ดีไว้กับคุณ นะคะหกถ้วย เป็นความรักความผูกพัน มันอาจจะเป็นความรักจากอดีตชาติ หรือเป็นคนรักเก่าคุณนะคะ ที่เคยรู้จักกันแล้ว เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนก็ได้ หรือเป็นเพื่อน ที่จับเพื่อนมาเป็นแฟน หรือคนรักจากอดีตชาติ หรือคนรักเก่าและจะย้อนกลับมานะคะ ห้าถ้วย เนี่ยเขายัง แบกความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ คือยังไม่ ข้ามน้ำข้ามทะเลผู้ชายคนนี้แบก แพะหรือแกะคะเนี่ย เห็นไหม ข้ามน้ำ ก็เปรียบเสมือนว่าเขายังอยากจะทนุถนอมความรักครั้งนี้นะคะ เขาเหมือนรักตัวรักแกะตัวนี้มากไม่ให้ลำบากเลยเห็นไหม เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณ ไม่ให้คุณทุกข์ใจเหมือนเดิมเนี่ยห้าดาบที่ผ่านมานะเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจ เสียใจในการกระทำของเขา ที่ผ่านมาก็ได้ กลับมานะคะเป็น อัศวินเหรียญเห็นไหมคะ มาสร้างความรักไปด้วยกันใหม่มาเริ่มต้นใหม่ เหมือนวาดภาพความฝันเอาไว้นะคะแปดถ้วยเห็นไหมคะ จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีและอ่อนโยน เพราะเขายังมีความรักความผูกพัน ต่อคุณเสมอยังไม่ได้ตัดอกตัดใจจากคุณได้ ไม่ว่าการเวลาจะห่างกัน ไปไกลนานแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมเลือนคุณได้เลย โอเคแล้วไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะสำรับนี้เนาะ มีอะไรจะ แนะนำอีกคะ หมายเลข12นะคะ เขาอยากอยู่กับคุณเป็นคู่กันเหมือนนกฮูกเห็นไหมอยู่คู่กัน ไม่ห่างไกลกันไม่ว่าจะไม่พรากจากกันอีกเป็นความรักความผูกพันที่ อยากจะกลับมาใช้ครอบครัวกับคุณหมายเลข12มันเป็นว้าว ไพ่สำรับนี้มีหมายเลข12 2ใบเลย ไม่มีความบังเอิญนะคะ แต่12นี้เป็นนกเห็นไหมทำรังเป็นครอบครัวแล้วก็12อันนี้คือเป็นนกฮูกกลางคืน ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาเป็นความรักอยู่กับคุณทั้งกลางวันและกลางคืนเห็นไหมเป็นคู่กัน นะคะ คือ เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยเปรียบเทียบว่าเขาเนี่ย ไม่สามารถ อยู่ได้ถ้าโดยที่ไม่มีคุณอะ ต่อไปนี้เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนรักที่ดีที่สุด ของคุณจะอยู่กับคุณทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะคืออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ว้าวไพ่สวยมากเลยค่ะเพื่อน ขอให้เป็นจริงนะ ใบหมายเลข35เห็นไหมเขาจะมาทิ้งสมอเรือและปักหลักปักฐานอยู่กับคุณ จะไม่ไปไหนจะไม่จากคุณอีกแล้วจะไม่ให้คุณ ห่างไกลเขาอีก หมายเลข 28 เนี่ย ผู้ชายคนนี้ยืนคิดถึงยืนเศร้า ยืนมอง มองหาคุณมองหาเหตุการณ์มองหาความรัก หมายเลข 10 เคียวเกี่ยวข้าวข้าวที่สุกงอม เขาจะกลับมาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เขาหว่านเอาไว้นะคะ เปรียบเสมือนความรักที่เขาทนุถนอมเอาไว้ เขารักคุณนะ เขาจะกลับมาเปิดเผยความในใจให้คุณได้รับทราบได้รับรู้ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน ว้าวไพ่ปิดท้าย The Sun หมายเลข 31 เห็นไหมคะ คุณสองคนจะประสบความสำเร็จด้านความรักนะ เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดี จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณตลอดไป อยู่ด้วยกันตราบสิ้นอายุขัยเลย เหมือนไพ่ที่บอกเห็นไหม มันไม่มีความบังเอิญนะคุณ หมายเลข 12 ขึ้นมาพร้อมกัน ทั้งสองใบเลยอะทั้งที่เราก็สับไพ่นะ เนี่ย ทั้งสำรับ แต่ขึ้นมาคู่กันเลย และต่อเนื่องกันด้วยนะคะ อันนี้เห็นไหมเป็นนกกลางวันทำมาหากินกลางวันก็เปรียบเสมือน เขาจะกลับมาช่วยคุณ และเขาทำมาหากินกันนะ หมายถึงว่าสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนกลางคืน ก็เหมือนนกฮูกกลางคืนก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่ห่างไปจากกันนะแล้วก็มาทิ้งสมอเลยเห็นไหมปักหลักปักฐานอยู่กับคุณ แล้วผู้ชายคนนี้เขายืนมอง เขาจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวความรักที่เขาสะสมเอาไว้ที่เขายังไม่เคยเปิดเผยให้คุณได้รับทราบรับรู้ The Sun เป็นความรักที่สวยสดงดงามมาก จะประสบความสำเร็จเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนกันด้านการงานการเงินนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ บวกๆนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสเหมือนที่เราพูดทุกๆคลิปเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่คลิปของคุณ ก็เลื่อนผ่านไปนะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าใช่ฟังแล้วมีความสุข ก็ขอให้คุณรับพลังงานบวกๆคิดบวก คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณมีความสุขเจอคนที่ใช่ เจอคนที่คุณรักนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย